สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับ วันนี้ผมก็พาออกมาเล่นทุ่งนาเนาะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นกำลังเตรียมแปลงผักจะปลูก เบิ่งครับ ชมบรรยากาศ ครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบไอ้เกษตรพอเพียง เฮ็ดกินในครัวเรือนนะครับ เพิ่นเตรียมแปลงอยู่ มื้อนี้ผมก็ออกมาเล่นทุ่งนา นี่ครับ เพิ่นเตรียมไว้อยู่ เตรียมไว้ใกล้แล้วละ แต่ประเด็นสำคัญมื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดบ่วงครับ เฮ็ดบ่วงใส่หนู เพราะว่าคนซ่าว่าได้หนู ผมก็เลยอยากเฮ็ดตามคนซ่านะครับ แล้วผมก็ซื้ออุปกรณ์มาละ อันดับแรกครับ ลวดเบอร์ 14 เด้อครับเด้อ มาถ้าหนูใหญ่มันติดเนาะ คีมครับ คีมตัดลวด แล้วก็เอาไว้ทำหุ่นลวดครับ ไม้ครับ ไม้ถ้าเฮ็ดหลักครับผม มีดครับ มีดเอาไว้ถ้าผ่าไม้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งเลยว่าผมสิเฮ็ดเป็นบ่เด้อบ่วงนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับผม อันดับแรกครับ เอาไม้มา มีดผ่าครับ ผ่าไม้ก่อนเลย โอ้ย ผ่าก่อนครับ ผ่าก่อน เหลาให้มันได้ขนาดพอดีครับ พอดีหลัก อย่าเฮ็ดน้อยเลยเด้อ อย่าเฮ็ดใหญ่หลายครับ เฮ็ดพอดี ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เหลาครับ เหลา เหลาให้มันกลม บางคนอาจสิบ่เหลาก็ได้ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดให้มันเรียบเรียงหน่อย เหลาไปเรื่อยๆ ครับ เหลาไปเรื่อยๆ พอเหลาแล้ว แล้วเราก็ต้องเฮ็ดด้านหนึ่งให้มันแหลมนะครับ ให้มันแหลม เพราะว่าเราจะได้ตอกลงดินนะครับ ให้มันแน่น เฮ็ดให้มันแหลม ประมาณนี้ก็ได้ครับ แหลมประมาณนี้ก็ได้ ยาวก็ประมาณคืบกว่าๆ ครับ คืบกว่าๆ เกือบ 2 คืบเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิมักสั้นมักยาวนะครับ เหลาอีกก่อน มันบ่แหลม ได้แล้วครับ อันนี้สำหรับไม้เนาะ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งลวดครับ บัดเนี้ยว่าเฮาสิเอายาวส่ำใด ก็กะประมาณเอาครับ แต่ผมสิเอา 2 คืบครับ พอบ่นะ 2 คืบนะ เผื่อหนูใหญ่เนาะครับเนาะ โอ้ มันคาเทปอยู่ ต้องแกะเทปออกก่อน บ่แกะก็ได้ นี่ครับ ผมประมาณนี้เนาะ 2 คืบ คีมครับ ตัดเลย ปั๊บ ครับผม ได้มาละ ได้เส้นลวดมาแล้วครับ อันดับแรกเฮาเฮ็ดโค้งก่อนนะครับ โค้ง โค้งงอๆ ก่อน เพราะว่าเฮาสิได้เฮ็ดให้มันใส่ฮูลวดนะครับ บิดให้มันเป็นเกลียวครับ บิด บ่ต้องเฮ็ดอันใหญ่นะครับ เด้อ เฮ็ดอันน้อยๆ ฮูน้อยๆ ประมาณนี้ครับ น้อยๆ คีมครับ คีมหนีบนำ เพราะว่ามันจะมีปลายแหลมๆ ของมันอยู่ครับ หมุนนี้รอบเผื่อกัน อันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ หูเนาะ บัดนี้เอาสอดเขาเลยครับ บัดนี้สอดเขาเลย บิดจังหน่อย เอา นี่ครับ จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เฮ็ดโค้งๆ จังหน่อยครับ โค้งๆ จังหน่อย นี่ครับ ประมาณนี้ เพราะว่าหนูตำมันดีหัดเลยนะครับ นี่แหละผมชอบยาวๆ อันนี้ไม้ครับ อันเนี้ย กาวเลยครับ เดี๋ยว เขาต้องบักตรงนี้จังหน่อยครับ นี่ บักกึ่งกลางครับ เพราะว่าเขาจะได้ตอกลง กะว่าให้มันห่างจากพื้นดินประมาณนิ้วหนึ่งครับ เดี๋ยวพอเฮ็ดเสร็จแล้วผมจะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงที่เขาว่าเบิ่งนี้ไปใส่พร้อมครับ แล้วมื้ออื่นเขาก็มายามเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ตอนนี้เฮ็ดบ่วงก่อนครับ บักก่อนครับ บักให้ลวดเข้าก่อน โอเคครับ ได้ละ เฮาก็จับมาเลยครับนี่ จับมา เฮาสิเอาขึ้นก็ได้นะครับ หรือเฮาสิเอาลงก็ได้ แล้วแต่เฮามัก หมุนเลยครับบัดนี้ หมุนตามคลองที่เฮาเฮ็ดแล้วครับ นี่ก็หมุน หมุนแล้วก็บิดเลยครับบัดนี้ บิดเป็นเกลียวเลย นี่ ง่ายๆครับ ง่ายๆ ถามเขาเจ้ามาเลยมาเฮ็ดเบิ่ง หนูมันสิเข้าบ่ มันสิติดให้ผมบ่หั่นนะ แต่เขาเจ้าว่ามันติดอยู่ครับ แต่ผมก็สิลองเฮ็ดเบิ่ง ต่อมาครับ นี่คีม บิดให้แน่นครับ อีกรอบหนึ่ง แต่อย่าให้ตึงหลายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิขาด เผื่อหนูมันฟันแล้วมันขาดครับ นี่ครับ บ่วงผมก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอันครับ เดี๋ยวติดตามต่อนะครับว่า ผมเฮ็ดบ่วงแล้ว แล้วผมสิพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปใส่เบิ่ง แล้วไปยามเบิ่งนำมื้ออื่นว่ามันสิได้บ่ครับ เด้อ ติดตามเบิ่งครับ หลังจากที่ผมเฮ็ดบ่วงแล้วนะครับเนาะ นี่ คีมไปพร้อม เฮ็ดบ่วงแล้วปั๊บ เดี๋ยวผมสิพาไปหาใส่ครับ มันสิมีคลองให้ผมใส่บ่ เดี๋ยวติดตามผมไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นที่นานะครับเนาะ เดี๋ยวไปหาคลองหนูเบิ่งว่ามันมีคลองหนูให้ใส่บ่ เดี๋ยวก็ตามเบิ่งครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงนี่แหละครับ เพราะว่าต้องใส่ตอนเที่ยงครับ เพราะว่ายามมื้อแลงหมอกมันลงครับ เดี๋ยวหนูมันติดกลิ่น ต้องใส่ฆ่ากลิ่นเขาก่อนครับ ไปหาเบิ่งครับ หาย่างเบิ่งครับ นำคันแทนา มีขวยหนูบ่ แต่ผมเบิ่งแล้วมันก็บ่ค่อยมีขวยหนูครับ เดี๋ยวตามกันต่อครับ หาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เฮาก็ย่างมาได้สักพักแล้วครับ ยังบ่เห็นขวยหนูอยู่ ยังบ่เห็นคลองหนูอยู่ ตามต่อครับ ตามต่อ ตอนนี้ผมก็ย่างมาไกลแล้วครับ ยังบ่เห็นคลองหนูครับ ยังบ่เห็นขวยหนูเลย เป็นตามีครับ แต่บ่มีคลองหนูเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับ ย่างมาไกลแล้วเด้ครับ ไกลแล้วยังบ่มี เป็นตามีแต่บ่มีครับ พุ้นอ่ะ ไกลก็ไกล ยังบ่มีครับ ยังบ่พ้อ อันนี้ผมก็ย่างมา เครื่องสิคลอง แต่มันบ่ค่อยเที่ยวครับ แต่มันก็แปนอยู่เด้ เดี๋ยวเฮาสิใส่ลนเฮาครับ แต่บ่เห็นคลองขึ้น คลองมัน โอ้ มันคือบ่ชัวร์ครับ เดี๋ยวหาเบิ่งใหม่อีกก่อนครับ เป็นตามีครับ เดี๋ยวหาเบิ่งคลองก่อน ยังบ่เห็นเลยครับ เมื่อยแล้วครับ เมื่อยแล้ว ยังบ่ได้ใส่จักอันครับ บ่มีขวย บ่มีคลอง ย่างมาไกลแล้วครับ บ่มีเลย บ่รู้ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนครับ พอดีเข้าไปเบิ่งแล้วบ่มีครับ บ่มีคลองเนาะ เดี๋ยวผมจะลองไปอีกนาอีกทุ่งหนึ่งครับก่อน เพราะว่าเมื่อยแล้วย่างมา ได้ยินแต่คนซ่าว่ามีก็เลยมาเบิ่ง พอมาแล้วผัดบ่มีครับ เดี๋ยวตามต่อครับ พอดีย่างมาก็เห็นขวยครับ พี่น้องว่ามันสิอยู่บ่เนี่ย เอา นี่ครับ เห็นขวยหนึ่ง อาจสิเป็นแป๋วมันตี้เนาะ เดี๋ยวอยู่บ่อยู่ก็ใส่เบิ่งก่อนนะครับเนาะ ลองใส่เบิ่งก่อนครับ โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ นี่ขวยครับ ขวย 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 เห็นแล้วครับ บาดนี้ขวยมันนะครับ เดี๋ยวผมหาไอ้คลองมันก่อนเด้อครับเด้อ หาคลองมันก่อนว่ามันไปทางไหน สิได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ พี่น้อง ผมย่างหาคลองคือบ่มีครับ มันออกหากินบ่พี่น้องว่านะ หาซอยผมเด้อ เอา แต่ขวยนี้ลักษณะใหม่ๆอยู่เด้อครับ ยังใหม่ๆอยู่ แต่หาทางย่างบ่มีไหมครับ หาเบิ่งเบิดสุดทางแล้วครับ มันก็บ่มีทางย่างครับ ผู้ใดรู้ก็เขียนความคิดเห็นมาให้ผมหน่อยเด้อครับเด้อ มาให้ผมอ่านหน่อยเด้อ มื้อหน้าผมสิได้มาใส่มัน เพราะบ่มีทางเข้าทางออกแหม หรือว่ามันเป็นหนูโทนวะครับ แต่มีฮูได้ฮูใหม่ๆอยู่ครับ แต่หาทางบ่มีไหมครับ หมายความว่าจั่งใดวะ เดี๋ยวผู้ใดรู้จั่งใดก็เขียนคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยเด้อครับเด้อว่ามันสิอยู่จั่งใดไปจั่งใด หรือสิเฮ็ดจั่งใดใส่มันครับ เพราะว่ามันบ่เห็นคลองมันครับ เอา เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็ผ่านหม่องนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมสิมาจัดการใหม่ครับ ตอนนี้ผมก็มาพักเมื่อยครับ ฮ้อนครับ ฮ้อนทั้งแดด เขาเจ้าก็ว่าให้มาใส่ตอนเที่ยงเนาะ มันจั่งสิได้ดับกลิ่น บ่ให้มีกลิ่นเหงื่อเฮานะครับ แฮงเหงื่อหลาย บอกมาใส่เที่ยงแล้วว่า เออ มื้อแลงมันมาสิบ่ได้ถืกกลิ่นคนว่าซั่น ผมก็ย่างมาเที่ยง โอ้ย เหงื่อ ฮ้อน เดี๋ยวไปหากันต่อครับ ครับ ย่างมาอีกหน่อยครับ โอ้ พ้อแล้วครับ พ้อแล้ว พ้อแล้ว พ้อแล้วครับ พ้อแล้ว บ่วงกับเจ้าครับ โอ้ย ซากพ้อคลองเลยครับ ซากพ้อคลองหนูครับ มาพ้อบ่วงครับ เขาเจ้ามาใส่ก่อนแล้วครับ นี่ครับ เขาเจ้าใส่บ่ติดครับหลังนี่ แยงมุมเต็มแล้วครับ จักของเก่าของใหม่ผมบ่รู้ แต่มีสัญลักษณ์แบบนี้แล้วครับ แปลว่าคนใส่ละ ย่างมาอีกก็มาพ้อครับ เอาที่สบายใจครับมื้อนี้นี่ ครับผม เดี๋ยวเฮาย้ายดีกว่าครับ เพราะว่าแถวนี้เขาเจ้าใส่แล้วเนาะ เดี๋ยวมันสิทับเส้นทางเพิ่นเนาะครับเนาะ มาพ้อแล้วครับ มาพ้อแล้วอีกหมายใหม่ครับ หม่องใหม่ พ้อฮูครับ เดี๋ยวผมหาทางมันก่อนเด้อ เผื่อมันเป็นหนูโทน หนูโทนนี่ทางมันสิหายากครับ เดี๋ยวผมสิใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง คิดว่าเป็นคลองมันบ่นอ เป็นคลองมันบ่ครับ วิธีใส่นะครับเนาะ เฮาก็เตรียมบ่วงให้พอดี อันนี้เฮ็ดเส้นตรงครับ สำคัญนะครับ อย่าไปถืกคลองมันครับ พยายามวางห่างๆ วางห่าง เฮาก็กะเอาครับ กะเอาให้มันอยู่ซื่อคลอง ห่างๆ ไว้ พยายามอย่าให้ไปถืกคลองมันหลาย มันสิติดกินครับ แทงไปเลยครับบัดเนี้ย สังเกตด้วยครับเด้อ ให้มันห่างจากพื้นประมาณนิ้วหนึ่งครับ อย่าให้ติดดินครับ โอ้ เฮ็ดยากดี โอเคครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้เนาะ พี่น้องเห็นบ่ เสร็จละ แต่ผมยังบ่เห็นอยู่ โอเคครับ นี่ลักษณะนี้ครับ หนึ่งอันผ่านนะครับ ครับ ต่อมาเราต้องเฮ็ดเครื่องหมายนะครับเด้อ ให้แต่เฮารู้ครับ เครื่องหมาย อย่าให้คนอื่นรู้นะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงครับ มันเสี่ยง เผื่อติดหนูปั๊บนี่ เฮาสิบ่ได้หนูนะครับ เข้าใจกันเนาะครับเนาะ นี่เครื่องหมายครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดเครื่องหมายก่อนครับ นี่ก็คือเครื่องหมายที่ผมเฮ็ดครับ ถ้าบ่สังเกตสิบ่เห็นครับ ถ้าบ่สังเกตสิบ่เห็นเลย เพราะว่าผมให้มันกลมกลืนกับหญ้าเลยครับ เดี๋ยวตามต่อครับ ตามต่อ ครับผม ผมก็ได้ใส่บ่วงแล้วแล้วเนาะ ใส่แถวนี้แหละครับ นี่ พุ่มนี้แหละ ใส่เบิดสุหลังเลย หม่องนี้แหละ กะเอาให้ได้เลยครับ ให้มันชัวร์ๆ เลย เดี๋ยวแน่ผมก็ต้องกลับก่อนครับบัดเนี้ย สิบ่าย 3 แล้วครับ หากันแล้วยังบ่ได้กินข้าวอยู่ฮ้อน พอใส่เสร็จแล้วเราก็ต้องกลับครับบัดเนี้ย เพราะเป็นเวลาบ่าย 3 แล้ว เดี๋ยวเราต้องมาตามกันต่อครับว่ามื้ออื่น ผมสิได้หนูบ่ มื้อนี้เมื่อย โอ้ เมื่อย เมื่อยครับ ซ่ากับเจ้าซ่าได้ครับ ถ้าเบิ่งผมมื้ออื่นเด้อ สิได้บ่ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเลยครับ เดี๋ยวจั่งใดก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเด้อ กดติดตามให้ผมนำครับ เดี๋ยวขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ ครับ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบเนาะครับเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ